สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการสร้างเกมง่ายๆในหนึ่งสัปดาห์ด้วย RPG Maker MZ กับผม Programmer Mee Nuad วันนี้เราจะมาฉลองนะครับ ฉลอง Subscriber หนึ่งร้อย คนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามชมช่อง Programmer Mee Nuad นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแจก Plugin นะครับ Plugin สำหรับสร้าง เควส นะครับ แบบที่ได้เห็นไปในต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นสมุด เควส นะครับ ป้ายบอก เควส แล้วก็มี เอ่อ บอกว่า เควส ไหนเสร็จแล้ว เควส ไหนยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ถึงไหนแล้ว นะครับ วิธีลง Plugin นะครับ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกัน ผมจะวางลิงก์ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ลิงก์มันก็จะพามาหน้านี้ครับ มา GitHub ของผมเองนะครับ เป็นพื้นที่ฝากไฟล์นะครับ ก็ จะเห็นว่ามี Plugin ชื่อว่า questbook dot js นะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาครับ จริงๆ ดาวน์โหลดมาทั้งหมดเลยก็ได้ อ่ะ สมมุติว่าดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แตกไฟล์ออกมา ชึบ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  สมมติว่าแตกแล้ว ให้ Copy นะครับ Questbook คลิกขวา Copy แล้วก็เอาไปวางในโปรเจกต์เกมเรานะครับ วิธีเปิดโฟลเดอร์โปรเจกต์เกมเราให้มาที่เกม แล้วก็ Open Folder นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ เจ เอส โฟลเดอร์ Plugin นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางนะครับ เดี๋ยวสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่โกงนะครับ อ่ะผมจะ new project ขึ้นมานะครับ โปรเจกต์วันเลย เดี๋ยวจะต้อง config นิดหน่อยนะครับ ปลั๊กอินนี้ผมพยายามเขียนมาแบบให้ config น้อยที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้ โอเค อันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ๆ สดๆ เลย อันดับแรก อ่ะ ทบทวน ทบทวน ไปที่ directory ที่เราวางสคริปต์ที่เราโหลดมานะครับ copy ไฟล์ questbook dot js แล้วก็เปิดโปรเจกต์ เปิดโฟลเดอร์โปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ชึบ โฟลเดอร์ เจ เอส โฟลเดอร์ plugin แล้วก็วางนะครับ สเต็ปหนึ่งเรียบร้อย ต่อไปให้เรา activate นะครับ activate plugin ด้วยการมาที่ไอคอน Jigsaw ตรงนี้นะครับ มันชื่อว่า plugin manager นะครับ หน้านี้ ให้เราดับเบิลคลิกครับ แล้วก็เลือก plugin ชื่อว่า Questbook นะครับ โอเค แล้วก็โอเค โอเค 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 นะครับ เสร็จแล้วเรา activate เรียบร้อย ตอนนี้ plugin Questbook ได้มาอยู่ในโปรเจกต์เราละ ต่อไปเดี๋ยวจะต้องเออสร้าง Quest ขึ้นมาครับ จะต้องให้ระบบทำความรู้จักกับ Quest ในเกมเราซะก่อน เดี๋ยวจะต้องเรียก plugin command หนึ่งตัวนะครับ เวลาเริ่มเกม ผมจะสร้างอีเวนต์ผู้กำกับขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง อีเวนต์นะครับ ให้มี trigger เป็น parallel นะครับ เราก็เรียก plugin นะครับ มาที่ event command หน้า สาม นะครับ เรียก plugin command เลือก command ของ Questbook ชื่อว่า show เออไม่ใช่ register quest นะครับ เลือก command ชื่อว่า register quest command นี้เนี่ยจะช่วยให้ระบบรู้จัก quest ของเรานะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ command นี้ระบบจะไม่รู้ว่าเกมเรามันมี quest อะไรบ้างนะครับ ไม่มีใครจะรู้ได้นะครับ มันอยู่ในหัวเราใครจะไปรู้ว่าเกมเรามี quest อะไรบ้าง เราก็ต้องป้อนข้อมูลให้โปรแกรมเรารู้จัก quest ใช่ไหมล่ะครับอ่าด้วย command นี้นะครับ มีพารามิเตอร์สองตัว พารามิเตอร์แรกก็คือเป็นชื่อ quest นะครับ ผมจะใช้ภาษาไทยได้นะครับ ผมจะตั้งว่าล่าล่าปีศาจริมหนองน้ำนะครับ quest ชื่อว่าล่าปีศาจริมหนองน้ำ แล้วก็พารามิเตอร์อีกตัวนะครับก็คือ common event common event เนี่ยจำเป็นนะครับจะต้องมีเอาไว้เพื่อให้เล่นคำสั่งเวลาเรากดป้าย quest นะครับ เวลาเรากดป้ายดูความคืบหน้า quest เดี๋ยวผมจะให้เป็น common event เบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง common event ทีหลัง ตอนนี้ register quest ก่อนนะครับ ถ้าเรามีหลาย quest ก็ให้ใช้ plugin command หลายครั้งนะครับ ใช้อีกครั้งหนึ่ง เลือก quest book แล้วก็เลือก register quest นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ quest อื่นๆ เช่น ส่งยาให้คนแก่นะครับ common event ตัวนี้จะต้องไม่เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ จะต้องใช้คนละตัวกัน โอเค เดี๋ยวเราจะทำแค่สอง quest กันก่อนนะครับ ทีนี้ อีเวนต์ผู้กำกับเนี่ย อยากให้เล่นแค่ครั้งเดียวจบ เราจะต้องเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ A ใช้คำสั่ง control self switch นะครับ เราก็เลือก self switch A โอเค แล้วก็เปิดหน้าใหม่ของ อีเวนต์ผู้กำกับขึ้นมานะครับ แล้วก็ผูก switch A ไว้กับหน้า สอง เมื่อมันเล่นคำสั่ง plugin command เสร็จ switch A จะถูกเปิดขึ้นมา Event จะถูกสลับมาเป็นหน้า สอง นะครับ นั่นจะทำให้ Event เล่นรอบเดียวนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้ Event จะเล่นหลาย ๆ ครั้ง วนไปวนมาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โอเค เสร็จแล้วสำหรับการ register คำสั่ง register quest ให้ระบบรู้จักนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง Common Event ขึ้นมา ให้ไปที่ฐานข้อมูลนะครับ โดยคลิกไอคอนฟันเฟืองนะครับ Common Event ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Event ที่ถูกเล่นขึ้นมาตอนเราสำรวจป้าย Quest นะครับ Quest Info นะครับ ผมจะตั้งชื่อ Quest Info ล่าปีศาจริมหนองน้ำนะครับ ใน Quest Info เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาเช็คเงื่อนไขนะครับว่า Quest เสร็จหรือยัง ถ้า Quest เสร็จแล้วให้แสดงข้อความว่า Quest สำเร็จแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่เสร็จให้แสดงไกด์นะครับในการทำ Quest วิธีเช็คว่า Quest เสร็จหรือยังเนี่ย ให้เราทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราเปิด Plugin Command ขึ้นมา มันจะมีโค้ดอยู่นะครับ ในในช่อง Help นะครับ มีโค้ดอยู่นิดนึง ตรงนี้ครับ ให้ Copy มาเลย ลากคล่อมนะครับ แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ใช้ในการเช็คว่า Quest นี้เสร็จหรือยังนะครับ โอเค เอ่อกลับมาที่ Common Event กันนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเรียกคำสั่ง conditional branch นะครับ แล้วก็ไปหน้า สี่ เลือกสคริปต์นะครับ แล้วก็วาง command วางโค้ดเมื่อกี้ที่เรา copy มาลงไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรง Wolf Hunt เนี่ย อันนี้คือชื่อ quest เราให้เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ ล่าปีศาจริมหนองน้ำนะครับ โอเค อ๋อ ไอ้คำสั่งนี้นะครับ ให้ติ๊กตรงช่อง create else branch ด้วยครับ จะได้มีสองขาแบบนี้นะครับ แบบตรงเงื่อนไขแล้วก็ไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดตรงเงื่อนไข Quest ล่าปีศาจริมหนองน้ำ complete แล้ว ให้เล่นคำสั่ง show text คุณได้ทำ quest นี้ไปแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่เสร็จนะครับ ก็จะมาขานี้ จะขึ้นคำสั่งว่าให้ไปยังริมหนองน้ำและฆ่า monster ฆ่าปีศาจนะครับ โอเค แล้วก็ จำได้ไหมว่าเรามีสอง quest นะครับ อีก quest หนึ่ง เราจะต้องทำเหมือนกัน common event นะครับ อีก quest หนึ่งชื่อว่าอะไร ชื่อว่าส่งยาให้คุณยาย ส่งยาให้คนแก่เหรอ โอเค ทีนี้เดี๋ยว ใช้แบบ template เดียวกันเลย แก้แค่ชื่อ quest นะครับ ส่งยาให้คนแก่นะครับ ให้คนแก่ในบ้าน หลังคาแดง แบบนี้นะครับ โอเคละ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ Common Event ทีนี้เดี๋ยวเราทำ ป้าย Quest นะครับ เป็น บิลบอร์ด เป็นป้ายประกาศสำหรับดู Quest นะครับ อ่าผมจะ เปลี่ยน Tileset เป็นในเมืองนะครับ Tileset ชื่อว่า Outside จะได้มีป้ายประกาศ เดี๋ยวผมจะวางป้ายประกาศนะครับไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ สร้าง Event นะครับหนึ่งตัว Priority เป็น same as character นะครับ แล้วก็ เรียกนะครับ plugin command เรียก plugin show all quest นะครับ อันนี้จะมีตัวเลือกให้เลือกนะ หนึ่ง สอง สาม เลือกอันไหนก็ได้นะครับ show all quest ก็คือแสดง quest ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะทำแล้วหรือยังไม่ทำก็จะโชว์หมด แต่ถ้า show complete quest ก็คือจะแสดงแต่ quest ที่เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ show unfinished quest คือแสดง quest ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังอยู่ในกระบวนการ อยู่นะครับ ผมจะเลือก show all quest นะครับ ตัวนี้ไม่มีพารามิเตอร์ เลือก command name เสร็จแล้วโอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วบิลบอร์ดเรา เมื่อเรามาสำรวจนะครับ มันก็จะขึ้นรายการ quest นะครับ ที่ดำเนินอยู่ ทีนี้นะครับ เราจะเปิด quest ได้ยังไง วิธีเปิด quest นะครับ วิธีเริ่ม quest นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง เอ็น พี ซี ขึ้นมาตัวหนึ่ง ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า คนนี้ละกัน แม่มดละกันนะครับ แล้วก็ใส่คำสั่ง plugin command นะครับ ตรงนี้ เลือก quest book แล้วก็เลือก command name start quest นะครับ ตรง argument นะครับ ใส่ชื่อ quest เรานะครับ ล่าปีศาจริมหนองน้ำเหรอ แล้วก็โอเคนะครับ แค่นี้แหละ quest มันก็จะเริ่มนะครับ เดี๋ยวให้แม่มดเราพูดอะไรสักหน่อยดีกว่า ไปล่าปีศาจให้หน่อยสินะครับ แล้วก็มี yes no นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะย้าย command นี้มานะครับ มาไว้ yes แล้วก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ โอเค รับ quest แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อเปิดสวิตช์นะครับ ไม่ให้มันพูดซ้ำ Self switch A สร้างหน้าใหม่นะครับอ๋อผูก self switch A เอาไว้นะครับ เมื่อเพลงถูกเล่นนะครับ มีข้อความรับ quest แล้วแสดง Switch A ก็จะถูกเปิดนะครับ หน้า สอง ก็จะขึ้นมานะครับ เอาละครับ quest ของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำ monster ริมหนองน้ำกัน หนองน้ำนะครับ เราจะสร้าง monster ขึ้นมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ละกันนะครับ ทีนี้เราจะต้องอสู้กับ monster แต่ผมจะไม่ทำระบบต่อสู้อะไร ผมจะทำแบบเดินมาคลิกปุ๊บ แล้วก็ตายเลย อะไรอย่างงี้ครับ จะได้ไม่เสียเวลาเรา นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นเอฟเฟกต์ monster ตายนะครับ monster ตาย สมมติว่าสู้แล้ว Demon Die นะครับ โอเค แล้วก็เปิดหน้า สอง ของ Event นะครับ ผูกกับ Switch Demon Die นะครับ เมื่อผู้เล่นมาสำรวจไอ้ตัวนี้ปุ๊บ Demon ก็จะตายหายไปนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ Demon เนี่ย ผมจะไม่อยากให้มันออยู่บนแผนที่จนกว่าแม่มดนะครับ จะให้ quest เดี๋ยวผมจะให้ Demon ผูกไว้กับสวิตช์หนึ่งด้วย ชื่อว่า Demon Appear นะครับ แล้ว quest ก็จะสำเร็จนะครับ วิธีปิด quest นะครับ วิธีทำให้ quest มันสำเร็จ ทำอย่างนี้ครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็มาหน้า สาม Plugin Command เลือก Questbook นะครับ แล้วก็เลือก Command Name Finish Quest นะครับ อันนี้คือการทำให้ quest จบลง ให้ใส่ชื่อ quest ล่าปีศาจริมหนองน้ำนะครับ โอเค quest จบแล้วนะครับ เมื่อผ่าน command นี้ ทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนหน้าอีเวนต์ของแม่มดไปอีกหน้าหนึ่ง ด้วยการเปิดสวิตช์ Self Switch B นะครับ สร้างอีเวนต์อีกหน้าหนึ่ง เล่นคำสั่ง โชว์ข้อความ เท่านี้แหละกับแม่มดเรานะครับ เอาละครับ เราก็ได้ ลงทะเบียน Quest นะครับ ให้กับระบบรู้จัก แล้วเราก็ได้สร้าง Common Event นะครับ สำหรับ ป้าย Quest นะครับ แล้วก็เราได้สร้างป้าย Quest ขึ้นมาป้ายหนึ่งนะครับสำหรับติดตาม Quest เราได้สร้างแม่มดนะครับ แม่มดสำหรับให้ Quest เรานะครับ เป็นคน start Quest แล้วก็ปีศาจนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ Quest หลังจากนั้นเราก็ทำให้ Quest จบลงนะครับ ด้วยอีเวนต์แม่มดเช่นเดิมนะครับ องค์ประกอบของระบบ Quest ในเกมเรา ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ เราทำระบบ Quest ได้อย่าง เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันรันได้จริงไหม ผมจะเซฟก่อนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ปีศาจล่องหนอยู่ ตอนนี้ผมกดที่ป้ายยังไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันยังไม่มี quest อะไรที่ Active อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับ quest จากแม่มดกันนะครับ ชิป อ่า ปีศาจปรากฏตัวขึ้นแล้ว เดี๋ยวสำรวจป้าย quest กันก่อนนะครับ ว่ามันขึ้นว่ายังไง อ่า อันนี้มันมีแค่รายการเดียว เพราะว่าเราเพิ่งรับ quest มาแค่ quest เดียว แต่ถ้ามีหลาย quest มันก็จะต่อๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายๆรายการ อ่า ตอนนี้ quest ยังไม่เสร็จ มันจะบอกภารกิจเรานะครับ บอกไกด์วิธีทำ quest นะครับ ไปฆ่าปีศาจกันเลย ต้องยากแน่ๆ โอเค ขอบคุณนะ เป็นยังไงล่ะ quest เราสำเร็จแล้วนะครับ ไปดูป้ายกัน เป็นยังไงล่ะ มีดาวขึ้นแล้วนะครับ อันนี้แปลว่า quest เราสำเร็จแล้ว เมื่อสำรวจปุ๊บ มันจะเรียก common event นะครับ ที่เราสร้างในฐานข้อมูลนั่นแหละ ว่าคุณได้ทำ quest นี้ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงล่ะครับ ลองหัดทำดูนะครับ อาจจะดูเหมือนยากนิดหน่อย มีขั้นตอนนิดหน่อย แต่ว่าเซตครั้งเดียวจบนะครับ ไม่ต้องมาจุกจิกอะไร หลายๆ ครั้งเลยนะครับ เซตแค่รอบแรกให้ระบบมันรู้จัก quest เราแต่ละ quest แล้วก็คอยเปิดปิด เปิดปิด quest แค่นั้นเองครับ อ่า ถ้าไม่ได้ยังไงนะครับ ลองดาวน์โหลด โปรเจกต์ตัวอย่างนะครับ ใน GitHub ของผม เดี๋ยวผมจะให้ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วอยู่ไหนล่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้า Questbook System อ่ะ หน้านี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ โปรเจกต์นี้ รันได้แน่นอน ดาวน์โหลด zip นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการสร้างเกมง่ายๆในหนึ่งสัปดาห์ด้วย RPG Maker MZ กับผม Programmer Mee Nuad สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมสร้างเกมให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ